ใกล้จะประกาศผลสอบป.โทแล้ว เธอกล้าพนันกับฉันไหม ลองว่ามาสิ สีหน้าไม่เคยแยแสเหมือนเดิมสินะ หลินซินซิน คนที่ดูถูกฉันต้องชดใช้ ผลสอบออกมาเมื่อไหร่ ฉันจะฉีกหน้ากากปลอมๆออกของแกออกมาเอง ฉันขอพนันว่าฉันต้องสอบได้อันดับที่ดีกว่าเธอ ถ้าฉันชนะเธอต้องคุกเข่าขอโทษฉัน และต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย เนี่ยเหรอสิ่งที่เธอต้องการ ฮ่า ยอมหมดเนื้อหมดตัว เพียงเพื่อแลกกับคำขอโทษ มนุษย์โง่ถึงเพียงนี้เชียวหรือ ไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน ยิ่งใจกล้าเท่าไร ปากยิ่งเหม็นเท่านั้น ทำให้นายท่านของข้าโกรธ เตรียมตัวเกิดใหม่ได้เลย ทำไม กลัวหรือ กลัวสิ ฉันกลัวเธอจะทนรับความผิดหวังไม่ได้ ด้วยความสามารถอย่างเธอ ค้นหา เกรงว่าจะชนะได้ยาก คะแนนรวมอันดับสอง 475 คะแนน โอ้พระเจ้า เขาเพิ่งอยู่ปีหนึ่งเองนะ ตอนนี้ฉันคิดว่าตัวเองแค่มาสอบให้ครบๆจำนวนคน ว้าว หลินซินซินสุดยอดมาก คะแนนรวม 475 คะแนน อ้าว พวกเราก็แค่มาสอบให้ครบๆจำนวนคนน่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เจียงเสียคิดจะเอาชนะหลินซินซินงั้นเหรอ เขาคงต้องได้ที่หนึ่ง เป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง เห็นทีเจียงเสียจะโมโหเกินจริงแล้วนะ อันดับที่สองของประเทศ ไม่เลวนี่ หลินซินซิน เธอทำให้ฉันประหลาดใจมาก อันดับที่1 1 500 คะแนน แต่น่าเสียดายฉันได้ที่หนึ่ง ส่วนเธอก็ได้แค่เป็นรองฉัน เอ๊ะ งั้นเหรอ เร็วเข้า รีบคุกเข่าสิ เมื่อกี้เธอยังทำเป็นเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เงียบทำไม เป็นใบ้เหรอ ฝึก อย่าแตะต้องที่รักของฉัน เจือนหยางนี่เอง ทำไมต้องเกาะแกะหลินซินซินเป็นตัวปลิงด้วย เขาก็แค่อันดับสอง ฉันอันดับหนึ่งของทั้งประเทศ นายคงไม่ปฏิเสธคนที่เด่นที่สุดหรอกนะ โอ๊ย โจมตีครั้งที่สอง ไม่มีคนสอนเธอหรือไงว่าอย่ามาหมายปองคนของคนอื่น ฉันเป็นอันดับหนึ่งของทั้งประเทศ เป็นหน้าเป็นตาของมหาวิทยาลัยนะ ถ้าพวกเธอมีปัญหากับฉัน ก็รอวันที่จะถูกมหาวิทยาลัยไล่ออกได้เลย อันดับที่หนึ่งแล้วไง เธอเป็นคนยังไงทุกคนต่างรู้ดี เจียงเสีย เธอลืมเรื่องที่โดนมหาวิทยาลัยควบคุมความประพฤติเพราะรังแกเพื่อนร่วมเรียนแล้วหรือ ถ้ายังกลั่นแกล้งเหลียนซินซิน ระวังจะโดนเรียกเข้าห้องผู้ปกครองนะ เดี๋ยวนะ คะแนนของเจียงเสีย ถ้าไม่ใช่คำตอบมาตรฐาน จะได้คะแนนเต็มได้ยังไง คงไม่ใช่ว่า อะ แย่แล้ว ตอนนี้ตื่นเต้น ลืมแก้คำตอบให้ไม่เหมือนต้นฉบับ ไม่ได้ จะยอมให้พวกเขาจับได้ไม่ได้ พวกเธอหาว่าฉันทุจริต มีหลักฐานหรือเปล่า ฉันขอเตือนว่าอย่าพูดจาเหลวไหล ใครทุจริต ฉันว่าเธอน่าจะรู้ดีนะ นั่นสิ เธออยากได้หลักฐานไม่ใช่ ไม่เห็นอยากจะยาก อะไร เอากระดาษคำตอบมาหรือเปล่า เอามาแล้ว ฉันต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะได้กระดาษคำตอบใบนี้มา รับรองว่าเธอสอบติดป.โทแน่นอน ฮะ ทำไมมีแต่คำตอบฉบับบี ถ้าฉันได้ข้อสอบต้นฉบับเอขึ้นมาจะทำยังไง เธอให้เงินแค่นี้ได้มาฉบับเดียวก็ดีมากแล้ว จะเอาหรือเปล่า ถ้าไม่เอาฉันจะได้เอาไปขายให้คนอื่น เอามา เจียงเสีย หลักฐานแค่นี้เพียงพอหรือยัง วิธีนี้สะใจจริงๆ ฟู่แกไปเอามันมาจากไหน ทุจริตการเข้าสอบป.โท เธอว่าควรลงโทษยังไงดี ฉัน ถ้าทำแบบนี้อนาคตฉันต้องพังแน่ พวกเธอจะใส่ร้ายกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ใจร้าย ใจร้าย ลืมบอกเธอไป แม้แต่ตอนที่เธอเอาคำตอบขายต่อให้คนอื่น ฉันก็มีหลักฐานด้วยนะ อะไรนะ แกรู้ได้ยังไง ฮ่า ใช้วิธีทุจริตเพียงวันเดียวทำลายความขยันของคนอื่นที่ต้องทบทวนบทเรียนมาเป็นเวลาหลายวัน เพียงเพื่อต้องการทำให้ตัวเองสมหวัง ใจร้ายคำคำนี้ฉันขอยกให้เธอ พระเจ้าเขากล้าทำลงไปได้ยังไง ยังขายคำตอบอีก เจียงเสียบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ที่รักเก่งที่สุด เมื่อกี้ฉันแจ้งอาจารย์ฝ่ายปกครองเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงคนนี้ชั่ว ผู้หญิงชั่วคนนี้หนีไม่พ้นแน่ เจียงเสียเลิกหลงผิดได้แล้ว อาจารย์คิดมาตลอดว่าเธอเป็นเด็กที่สุขุมและใจเย็น ทำไมถึงเลือกเดินทางอ้อมนะ พวกเราแจ้งความแล้ว เธอรอการตัดสินตามกฎหมายก็แล้วกัน ทุจริตการสอบ ซื้อขายคำตอบของข้อสอบระดับประเทศ การกระทำนี้ร้ายแรงมาก นายท่าน การทุจริตข้อสอบของเจียงเสวียถือว่าร้ายแรงมาก ต้องรอลงอาญา3 ปี แต่ไม่เกิน7 ปีเชียวนะ ทุจริตแล้วยังไง ฉันต้องเสียเงินตั้งเยอะเพื่อซื้อคำตอบมา แค่ขายเพื่อเอาเงินกลับคืนมาเร็วๆ จะทำไม พวกแกก็แค่อิจฉาที่ฉันได้อันดับที่หนึ่ง ฉันสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ฉันไม่ผิด พวกแกจะลงโทษฉันไม่ได้ เป็นคนจิตใจชั่วร้าย ก็คือผิด หลายวันก่อน รบกวนแคปเจอร์ช่วงนี้หน่อยนะคะ มีคนขายกระดาษคำตอบจริงๆด้วย ได้สิ ฉากโดนแฉนี่สะใจจริงๆ ไม่เสียแรงที่ข้าดูคลิปวงจรปิดกับนายท่านตั้งหลายวัน จะว่าไปแล้วเจียงเสวียนี่โง่จริงๆ ซื้อขายกระดาษคำตอบหน้าบ้านตัวเอง เงียบได้แล้วน่า ปัง เหมือนถูกโดนยิงเลย เธอคือเจียงเสีย นักศึกษามหาวิทยาลัยเจียงหลิน สาขาเกษตรศาสตร์ ปี 3ใช่ไหม เธอถูกตั้งข้อหาว่าทุจริตการสอบและซื้อขายกระดาษคำตอบระดับที่หน่วยงานรัฐบาลเป็นผู้จัดสอบ เชิญไปกับพวกเราด้วย ไม่ ไม่ ฉันคือที่หนึ่ง ฉันคือคนที่ได้ที่หนึ่ง ไม่มีใครชนะฉันได้ ฉันคือคนที่นำเกียรติยศมาสู่มหาวิทยาลัย มีอนาคตก้าวไกล พวกคุณจะจับฉันไม่ได้นะ นายท่านยอดเยี่ยมมาก เจียงเสียทำให้หลินซินซินต้องตาย ผลกรรมที่เจียงเสียได้รับในครั้งนี้ถือว่าช่วยสลายความแค้นของหลินซินซินได้ ถ้าตอนนี้ไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นหลินซินซินคงไม่ตาย ต้องมาตายตอนอายุยังน้อยแท้ๆ ว้าว นายท่านเปลี่ยนเป็นคนใจดีแล้ว เอ๋ง ถ้าข้าฆ่านางทิ้งก็ช่วยแก้แค้นให้หลินซินซินได้เหมือนกัน อย่านะนายท่าน บ้านเมืองมีกฎหมายนะขอรับ ผู้หญิงเลวคนนั้นน่ารังเกียจจริงๆ ดีนะที่ที่รักเจอหลักฐานก่อน ไม่งั้นคงต้องถูกเขาดูหมิ่นเป็นแน่ ว่าแต่นายมาที่นี่ได้ยังไง ฉันมีผลการสอบป.โทของฉันออกแล้วเหมือนกัน เลยอยากมาบอกที่รักเป็นคนแรก ถึงแม้จะสอบได้แค่ 400 คะแนน แต่ฉันก็มาได้ด้วยความพยายามของตัวเอง ไม่ได้ทุจริต ที่รัก ที่รักเคยรับปากว่าจะกลับไปหาพ่อแม่กับฉัน ถ้างั้นไปวันนี้หลังเลิกเรียนเลยแล้วกัน นายท่าน ช่วงนี้วายร้ายตั้งใจเรียนมากเลยนะ เพื่อตามท่านให้ทัน เขาทบทวนบทเรียนทั้งกลางวันและกลางคืนเลย ถึงแม้ผลคะแนนจะเทียบนายท่านไม่ได้ แต่ก็ติดอันดับเหมือนกัน ท่านรับปากเขาเถอะนะ ก็ได้ จริงเหรอ ที่รักขอจูบอีกทีนะ มีแต่น้ำลายสกปรก วัยรุ่นสมัยนี้ ฮ่า ครูนี่อายแทนเลย <coughs> สถานการณ์ครั้งนี้ต้องขอบใจหลินซินซินมากที่แจ้งความได้ทันเวลา มหาวิทยาลัยของเราจะไม่ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ใช่แล้ว หลินซินซินผลสอบครั้งนี้ของเธอยอดเยี่ยมมาก ก็เห็นแล้วว่าเธอสมัครเข้ามหาวิทยาลัยของเรา ปกติมหาวิทยาลัยของเราไม่เคยรับนักศึกษาปีหนึ่งมาก่อน แต่ครูกับอธิการบดีได้ปรึกษากันแล้ว เราตัดสินใจว่าเธอเข้าเรียน สวี่เซียนหยางเป็นแฟนของเธอใช่ไหม ผลคะแนนของเขาก็ออกมาดีเหมือนกัน อธิการบดีจึงรับเขาด้วยอีกคน อะ จริงเหรอครับ ผมกับที่รักสอบติดทั้งคู่ ดีที่สุดเลย นี่ไม่นับเจียงเสี่ยวที่ทุจริต ก็ถือว่านายท่านสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศเลย มหาวิทยาลัยเจียงหลินคิดจะใช้วายร้ายยื้อท่านไว้เป็นการเดินหมากที่ยอดเยี่ยมมาก ข้ารู้อยู่ก่อนแล้ว ฮ่า แต่ขอแค่สอบเข้าป.โทสำเร็จก็ถือว่าสำเร็จภารกิจแล้ว ส่วนจะเป็นมหาวิทยาลัยอะไร ฮ่า ข้าโอเคหมดแหละ ตกลงค่ะ หมุนไป เย่เย่เย่ หมุนมา ฉันกับที่รักสอบติดแล้ว แผนการสำเร็จ หลินซินซิน เก่งมากๆ หน้าตาก็ดี เรียนก็เก่ง ธิดาอัจฉริยะต้องเป็นแบบนี้สิ อิจฉาสวีเสียนหยางอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่รักของฉันเก่งที่สุดเลย อิจฉาไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะที่รักของฉันมีแค่ฉันคนเดียว เมื่อก่อนไม่เห็นเคยรู้ว่าหลินซินซินเก่งขนาดนี้ หน้าตาก็ดี เป็นนางฟ้าในฝันของฉันเลย ฉันว่าฉันตกหลุมรักเข้าแล้วล่ะ ฉันด้วย พวกเราอาจจะมีโอกาสก็ได้นะ หืม รู้ตัวทัน พวกนายมีโอกาสที่ที่รักของฉัน เดี๋ยวนะคะ พวกนายไม่มีโอกาส ที่รักของฉันมีฉันคนเดียวก็พอแล้ว ไกล ฉันอยากจะรู้นักว่าใครกล้าแย่งแฟนฉัน เออ ดึง ยายก่อเรื่อง พวกเขาชอบเธอ ฉันไม่สน ที่รักของฉันต้องเป็นของฉันเพียงคนเดียว อ่าฮะ หัวใจที่เปราะบางของฉันโดนทำร้าย เธอต้องให้รางวัลฉันอีก อยากได้อะไรล่ะ อยากจะได้อะไรก็ได้เหรอ เร็วๆเข้า ข้าต้องรีบไปเรียนอีกนะ อ๋อ กลัวนายท่านกลายเป็นหมอหนังสือ หนอนหนังสือจังเลย ที่รัก หลังจากนี้ไปในหัวใจของฉันมีแค่เธอคนเดียว เธอต้องรับปากฉันต่อไป ตอนที่ฉันขอเธอแต่งงานห้ามปฏิเสธเด็ดขาด หา ขอแต่งงานเหรอ เป็นแค่ชายหนุ่ม นี่อ่อนแอฝีมือก็งั้นๆ แต่ความคิดจริงๆ ล้วง นายท่านอย่านะ แต่ ข้าไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ